สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาบอกกับซีดี
อะไรนะลูก
ครับค่ะ
อู้เสียงดังมากเลยเขาทำงาน เสียงดังครับเพื่อนเฮียยังลูกเฮียยังก็เฮียยังก็คะ
นี่มาบอกกับซีดีเดี๋ยวเราเกิดกันค่ะ
เอ้า เอ้ยเอ้ยอย่างละวันพี่น้องสวัสดี FC ทุกท่านเลยนะฮะ
ซีดีซีดีขอเพลงหน่อย ทำไมไม่รับกัน
สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะครับผมสวัสดีครับ
เธอพูดจากไหมผู้ฟังสนุกวัน
เสียงดัง
เธอ มีอันนั้นไหมเธอมีเงินใช้ไหมเอามาให้ฝันหน่อย
เสียงดัง
มันเสียงหลังพ่อ
ว่ายังลูกว่ายังค่ะว่ายัง
มันนี่มันบอก
ไหนพ่อดูให้
อะไร
เอาว่าไปมัน ฉันชื่ออะไร
ฉันไม่รู้เลยว่าคุณเป็นใคร แต่คุณบอกฉันได้
อ่า
ในการตั้งค่า
เออ มากกี้พูดกับ Siri ครับผมสวัสดี FC ทุกท่านเลยนะฮะ
ตัวคุณเองจากรายชื่อของคุณ
อาวันว่าวันก็ว่า
ซีดี ซีดีซีดี เธอพูดจากเบอร์ฝันไหม
ฉันว่าฉันก็ไม่โง่ที่จะตอบคำถามนี้ของคุณนะ
สวัสดี FC ครับทุกท่านฟังก่อนเลย
โอเคเดี๋ยวฝันไปหาเธอ
เออ
นี่คือข้อมูลที่ฉันเจอ
คุยต่อคุยต่อ
เธอพูดจาก เธอพูดจากบ้านฝันไหมแม่ยุ้ย กนกวัน
ฉันจะไม่โต้ตอบกับสิ่งที่คุณพูด
โอเคเดี๋ยวฝันไปหาเดี๋ยวฝันถ่ายคลิปก่อน
ไม่หา
ทำไมอยากให้เสียงดัง
จะต้องปลดล็อกไอโฟนก่อน
ปลดล็อกไอโฟน
ฮะ อะไรลูก
ปลดล็อกไอโฟน
ปลดล็อก iPhone มาดิพ่อปลดล็อกให้มา
สวัสดี FC ได้ยังคะ
ยังไง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่ะลูกอ่ะ
กินข้าวอีกแล้วพี่น้อง
อืม
ใครยังไงกินได้ของที่บ้านด้วยเนาะ หนูพูดกับ FC หน่อย FC คิดถึงไมกี้ไหมคะ มา FC นะลูก
เฮ้ยเราพูดไม่มีความหมาย
ว่าเราเพลงยังก่อน
มียังไหม
ยังอีกวัน บอกกับ Siri ดินี่
เสียงเจียวจ้าว
ถ่ายรูปไม้ฟันเบิ่งก่อยหน้าเธอ
พี่เย้าก็สวยเลยจ้ามัน
ดีขอบคุณค่ะเอาว่าไว้น้ำพี่น้องข้อค่ายเหงา
โอเคเดี๋ยว
เสียงเจียวจ้าว
มืออื่นหรือว่าสิริภาคเมื่อมืออื่น
บอโทรบอกอาจารย์เลย
จ่าบ้านไหนล่ะ
ไปอยู่ไม่ได้เจียว
อ๋อ
เสียงอันเจียวจ้าวอยู่บนคุณไปหาทายอยู่ที่ด้วยลูก
อยากไม่เอาลูกไม่เอานะเดี๋ยวพาไปดู คุณแม่ยุ้ยนะคะ
หรือว่าหนูขี้ออกเนี่ย
<coughs> อะไรนะ
เปียกอยู่วะ
อะไรพูดใหม่ดิ
หรือว่าหนูขี้ออกมันก็เปียกวะเนี่ย
อย่างอีก โอ้ถ้าอีกแล้วล่ะเงินไม่ไง
พา FC ไปหาแม่ยุ้ยหน่อย
ถือ ถือดิถือเลย
อ๋อเธอกับยางไปหนูกับไปพูดกับแม่ยุ้ยเนี่ยหนูไปถามอาการแม่ยุ้ยให้
มันอยากถือเลย
FC ฟังหน่อย
แม่ เจ็บไหม
<laughs> โอ้ไทยอยู่นี่
แผล อ้าวหนูรู้แล้ว แม่เป็นแผลเบิดเดิมแม่
อืม แม่จับ
ก็จับแล้วแผล
ลูกคนไทยลูกคนภาคกลางข้างเนาะ
อยู่นี่
คนไทยค่ะ
แล้วก็อยู่นี่ เป็นแผลอะไรแม่ เย็บเหรอ
เย็บเลย
มันไข่ไหม
<laughs> ยังก็
มันไข่บุ้งไหม
มันบวมไหม หนูต้องถามว่ามันบวมไหม
มันบวมไหม
อ่า
ไม่ใช่มันไข่ไหม
เอา บวมไหมแม่
หายแล้วหายแล้วค่ะ
บัว หายแล้วขวา บัว
สองรอบจะมันเจ้า
บัว อินนะ มาเปิดเบิ่งแผลดู
ไม่ได้ไม่ได้คุณหมอปิดไว้ค่ะไม่ได้
มันนี้ก็ไปหายางมาแล้วพี่น้องเดี๋ยวรอชม ความเคลื่อนไหวทางช่องนิลุยชาแนลนะครับผม
อันนี้
คุณตอมกันสีมา อัปเดตให้ ลงให้บนพี่น้องเนาะ เอาเมื่อกี้
มาไม่ค่ะ
อะไร
อะไร
โมโล
<laughs> เป็นผู้ไทยแต่ว่าไม่ใหญ่
ไอ้ที่แปลกมาก
สวัสดี FC ทั้ง160คนครับ
เขาก็จะสู้ว่าไก่หนาค่ะแต่จะว่าเห็นตีนกาหรอ
สวัสดีค่ะ เว้ย
ว่าเป็นตีนขาแล้วตีนไดโนเสาร์อุ้ย
ไม่ดี อ๋อแม่
ไปหาหมอด่วน
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีทุกคนเลยนะฮะสวัสดี
ไอ้กินนี่ดี
สวัสดีค่
ไอ้กินนี่
FC ทั้ง 175คนครับผมพี่
ะสวัสดี
นี่
น้อง
มาบอกพ่อ FC แล้ว
พี่ยุ้ยจะได้กลับเมื่อไหน
โอ้ ย มันได้กินน่ะเห็นบ่บาน
เจ้า เก่า
เห็นบ่
วันนี้แต่ที่กันค่ะตรงรอบเมื่อก่อนแต่ว่าอีก2 วันก็จะเข้ายาครบนะคะก็จะได้เข้ายาแต่ที่นี่ก็ คุณหมอก็ต้องรอเบิ่งก่อนว่าจะมีไข้บ่ ต้องรอเบิ่งอีกหลายๆยาจะมีไข้บ่แต่ว่ามีไข้ค่อยจะได้กลับบ้านนะคะ
อ๋อครับผม พี่ต้อมคือไม่เห็นพี่ต้อมจ้าพี่ต้อมไปจ่ายค่าห้องเนาะ
ไปจ่ายค่าห้องค่ะนุ้งมาเลยค่ะ
ซื้อกับเขา
เอาให้ยังมัน
ถ่ายคลิป
มันใช่ไหมคะฮ่าเลย เนี่ยถ่ายคลิปยังอีกเป็นไง
มันไข่ไหมคะที่
โอ้ยตัวปวดตัวปวดฮะ
ไปถามแม่อยู่บ้านไหนของมัน
เขียนใครนะ
มันไข่ไหม
เขียนมันใครบ่นะเพิ่นความหมายเพิ่นนะ
ปลายแขนว่ามันไข่ไหมคะ
เออมันไข่ไหม
จะเป็นเจ้าเนาะร้องเพลงให้แม่ฟังได้บ่
อืม
ร้องเพลงอีหยังแหน่ของเพิ่นให้แม่อยู่ฟัง
ว่า
ข้อหนึ่งก็แล่นไปร้องเพลงข้อหนึ่งก็แล่นไปอั่น ทาแป้งให้แม่ อ๋อจะสิเฮ็ดไปพี่น้องเอ้ย
สุเที่ยก็สิเปิดไลฟ์สดมาก็สิกินข้าวโลดนะว่าเดี๋ยวนี้บ่แม่นบัดเปิดมาโดนเติบยังกิน
กินข้าวอีกแล้วพี่น้อง
หอมแม่ยุ้ยแหน่ลูกคนสวยหอมแม่ยุ้ยช่วยแล้ว
ไปหาแม่ยุ้ยโชว์หน่อยลูก
หอมแม่ยุ้ยช่วยแล้ว
หายไวๆนะคะบอกแม่ยุ้ยด้วย
หอมแม่ยุ้ยช่วยหน่อย
แม่หอมหอม
หอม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 โอ้
อุ้ยพูดถึง
โอ้ นั่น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 
<laughs> ถ่ายคลิป โอ้
พี่ยุ้ยดัดฟันโดนแล้วบ่จ้าเอา <laughs> ยิ้มแน่ค่ะ
บ่ได้จัดฟันจักเทื่อเด้
บ่ได้ดัดฟันจักเทื่อเด้พี่น้อง
แขวเพิ่นงามแต่ใดกว่า
เสียงานแต่ไหนครับ
แขวงามกว่าหมู่แต่ใด
แม่เบิ่งไง
ยังไหมยังมันโอ้เป็นไงถ่ายคลิป ขอบคุณนะครับผม สวัสดี FC ทั้ง184คนนะครับผมพี่น้อง ได้เวลาอีกแล้วพี่น้องโอ้ พี่น้องเอ้ยเมียข่อยบอกพี่น้อง
ไม่อยากกินตำบัก
เมื่อกี้เมียผมโทรผมอยู่ข้างนอกแล้วเมียผมโทรไปหาว่า ซื้อตำบักแตงมาเด้อพัน
เอา ไหนไข่ปิ้งอ่ะ
พี่ไม่มี ซื้อตำบักแตงมาเด้อพัน กับปลาทูเจ้าหาไม่ให้ข่อยได้เด้อกับปลาทูพันโอ้ข่อยหาไปน้องมีร้านหนึ่งพอดี หน้าวัดสารพัดนึก
อ๋อ
ก็เลยว่าตามพระกระแสรับสั่งของ ซูสีของเขานะครับสำหรับ พี่เย้าดัดฟันโดนระบจ้าเนาะว่า
โอ้ โอ้ยอดดัดมานี่บ่แม่นสิ3 ปีแล้วตั้งแต่เฮ็ดงานเซเว่นก็2 ปีแล้วค่ะ
นั่นแหละซ้ำเก้าครับ
พอยาวจัดตั้งแต่ก่อนเฮ็ดงานเซเว่นแล้วบ่แม่นสิ3 ปีแล้วบ่
ไหนยิงฟันยิงฟันดูดิ สีอะไรนี่
โอ้คือสิเอามาไกลคักแท้
ผมไม่ได้ไกลอะไรอยู่ไกลเติบอยู่
สิบ่เห็นตีนกาติ
โอ้ยว่าตีนกาเหรอ
แต่ว่าฟันน้องยุ้ยน่ะสวยสวยแต่ใดแล้วพี่น้องสวยสวยสวยกว่าหมู่แต่ใดเพิ่นบ่ได้จัดฟันเด้ยาวนี่ฟันแบบข้างล่างนี่แบบกรีมกันเลยล่ะ
เราผู้ดีนะแล้ว
แบบจังซี่เลยล่ะพี่น้องฟันคือยาวนั่นล่ะ
เราเป็นน้องหมูเราผู้ดีแล้วได้ความดีไปเบิดเลย
มาทางใดล่ะ
ผู้ใดผู้น้องผู้ใดย่างกันด้วยหุ่นเสียต้อมนั่นนั่นเสียต้อมเสียต้อม
จ่ายค่าห้องบ่ พวกเจ้ากินของมาแล้วแม่นบ่
ฮะ
พวกเจ้ากินของมาแล้วแม่นบ่
โอ้ยบ่ได้กินข่อยบ่ได้เส้นได้กินอยู่
ใช้แต่กับข้าวคือบ่เห็นซื้อมา
แล้วกินอะไรได้ต้อม แล้วกินกะเพราเด้
ข้อยบ่เชื่อว่าเจ้าว่า
ข่อยถามว่ากินกับเจ้า
ข้อยบ่เชื่อว่าเจ้าบ่ทันได้กิน
สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะครับผม เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะฝากกดแชร์พี่น้องเด้ออยู่ออกเมื่อไหร่พี่น้องคือกำหนดก็คือวันที่27เนาะ แต่ว่า
บ่แม่นกำหนดดอก อีก2มื้อคือวันที่27น่ะก็จะเข้ายาครบเข้ายาฆ่าเชื้อครบก็จะบ่ได้เข้ายาฆ่าเชื้ออีกนะคะก็จะได้ถอดเข็มที่ฝังไว้หม้องเนี้ย แล้วก็คุณหมอบอกว่าต้องรอเบิ่งก่อนว่า ถ้าบ่มีไข้เลยค่อยจะให้กลับบ้านเนาะค่ะก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีนึงว่าตั้งแต่มื้อนี้ไปอีก2มื้อเนี่ยสิมีไข้บ่
จ้า สายฉี่บ่ถอดเลยบอกเพิ่นว่า
สายเหี่ยวอ้วนก็สาย
สายฉี่ภาษาไทยเรียกว่าฉี่ไง
ยังเลยค่ะคือตอนน่ะคุณหมอลองถอดแล้วคือน้องก็ใส่สายแบบใส่สายเหี่ยวโดนเนาะพี่น้องเนาะก็เลยแบบว่ากลางคืนน่ะมันก็ไหลออกมาแบบว่าบ่รู้ตัวจั่งซี้แหม
เดี๋ยวมันก็ไปเลอะไอ้แผลที่เย็บอ่ะ
แล้ว แม่นค่ะแล้วมันก็มาเปื้อนแผลที่เย็บอยู่ข้างหลังเพราะว่า
มันจะติดเชื้อทันที
ข้างหลังมีแผลเย็บนำนะคะก็คุณหมอก็เลยยังใส่ไว้อยู่
เนี่ย หนูตัดคลิปนี่
เอาเมียมัน
จ้า แล้วตอนนี้คุณหมอก็ต้องรอเบิ่งก่อนให้แผลแห้งให้แผลหายสนิทก่อนคุณหมอค่อยจะถอดให้น่าจะถอดมื้อกลับบ้านหรือว่าจะถอดมื้อนี่ค่ะต้องรอเบิ่งก่อนนะคะเราต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่ง
ครับผม
ตอนนี้เราก็ต้องมาภาวนาว่าอย่าให้มีไข้อย่าได้มีอั่นอย่ามีไข้อย่ามีหยังแทรกซ้อนค่อยจะได้กลับบ้านนะคะ เพราะว่าถ้ามีไข้คุณหมอก็จะบ่ให้กลับบ้าน
จ้า
คือก็ต้องชัวร์เบิดทุกอย่างน่ะค่ะเพราะว่า คือเนี่ยคุณหมอก็จะให้กลับบ้านเลยบ่ได้ไปกายภาพต่ออยู่เริงหรือว่าอยู่ยโสเนาะค่ะคือต้องกลับบ้านเราเลยจั่งซี้นะเพิ่นก็เลยแบบว่าอยากรอแบบว่าให้ชัวร์ทุกอย่างก่อนคือตอนนี้แผลผ่าก็เริ่มดีเบิดตัดไหมเบิดแล้วเหลือแค่ตัดไหมหม้องนี้เนาะค่ะอีก2มื้อค่อยจะครบตัดไหมอยู่แขน แล้วก็ต้องรอเบิ่งว่ามีไข้บ่
ครับผมใช่ครับ
เพราะว่าถ้ามีไข้ก็แสดงว่าต้องมันต้องติดเชื้ออยู่หม้องใดหม้องหนึ่งจั่งซี้นะคุณหมอเพิ่นว่าเนาะค่ะ
ก็คือถ้าเกิดมีไข้อ่อนๆอยู่อย่างนี้เรื่อยๆก็คือ
แม่น
<coughs> บ่ราบรื่นนะพี่น้องมันเดี๋ยวก็มีไข้มื้อนี้ไข้น้อยๆมื้ออื่นเซามื้อฮื้อมาไข้อีกหลายเติบมื้อตื่นไปอีกเซาจั่งซี้อันนี้คือหมอไม่ให้กลับนะครับหมอก็จะหาสาเหตุให้เจอไม่ว่าจะเป็น
แม่นค่ะ แม่น
ตรวจเสลดตรวจเลือดแล้วก็ตรวจเยี่ยวนะพี่น้อง
ตรวจเลือดตรวจเสลด แล้วก็เอกซเรย์ปอดแล้วก็ตรวจเยี่ยว
พี่เยาอายุเท่าไหร่จ้า เอาคือว่าปากวัน ตอบดิล่ะ
เจ้าซูมมาใกล้หลายติล่ะเพิ่นสิรู้ว่าข้อยอายุหลาย
มึง พี่น้องเบิ่งจากหน้านี่เท่าไหร่เอา
เหย้า อายุ33 ฮะ
42นะ เอาไงเหรอ
33แล้วค่ะ
จ้า33 ครับผม
เหย้าเกิด 30พี่น้อง34ปีนี้ล่ะ33จะ34แล้ว เหย้าเกิดเดือนพฤษภาค่ะ22พฤษภานี้ก็34ปีแล้วนะคะป๊าดบ่น่าเชื่อว่า
โอ้โหดจังนะ
บ่น่าเชื่อว่าสิอายุ34แล้วป๊าดเฒ่าปานนั้นแล้ว
สวัสดีจ้าฝากถึงน้องยุ้ยด้วยนะคะ
หายเร็วๆ
ฝากคิดถึงน้องยุ้ยด้วยครับผมได้ครับ <coughs> มาแล้วพอมัน
มาแล้ว คุณเฮ็ดหยังกันแล้วพอบ่ดูเพิ่น
ถ่ายรูปถ่ายรูปหนึ่งสอง
ไม่อย่างอีกนะ
หนึ่งสองสาม ถ่ายรูปถ่ายรูปหนึ่งสองสาม
เสียตั้มครับเสียตั้มเสียตั้ม
ถ่ายรูปค่ะ
ยังครับเสีย
สวัสดีครับ
หนึ่งสองสาม
โอ้เก็บใบสลิปกันค่าห้องครับ
อ๋อครับผมโอ้
สาม หนึ่งสองสาม
เจ้ามือรู้อะไรเนี่ย
ถ่ายรูปถ่ายรูป หนึ่งสองสาม
ใครพี่น้อง
ต้องครับ
ดีแล้วให้ช่วยทุกอย่างครับผมฮะ
เป็นไงกินข้าวอีกแล้ววะ ไอ้โซ่กินข้าวโซ่อีกแล้ววะ
กินเขาย่างไปนี่ได้แต่ส่วนพี่น้องเบิ่งพี่เขาเจ้าว่า
ถ่ายรูปหนึ่งสองสาม
เนี่ย
อ๋ออะไรดิ
หนึ่งสองสาม
เนี่ย
อ้าว
หนึ่งสองสาม
โอ
หนึ่งส้องสาม
มาถ่ายรูปพักไทยเนี่ยเลย
ช่องภาพตัวนี้
เฮ็ดไปยังนี่ผู้ใหญ่
ฮะ
เจ้าเฮ็ดไปยัง
แมนครับผม
ไปนี่นะ
ไปยัง โอ้ โห เจ้าเฮ็ดไป
นี่แหละพี่น้องนี่ครับผมนี่แหละนี่แหละ
อีหยังก็ไปคิดเงินบ่
ก็เดี๋ยวก็จะได้กลับบ้านแล้วครับผม
บ่เจ้า
ถ้าไม่ยังผิด
ครับ
มันหลุดมันว่าอยู่นี่ไขว่าน่าจะว่าหลุดแล้ว
พลาดกะ ไม่งานพี่น้อง
แต่ฉันจะไม่บอกเธอได้ไหม
หมอเนี่ยเหรอ
<laughs> รุ่นเดียวกันกับลูกสาวเลยเพิ่นว่า
ว่า
บ่นะ
ไม่กูฝาหรอ
เฮ้ยยังก็
ตัวเด็กกลับบ้านได้ทัน
ยังก็ยังก็
ให้แม่อยู่พ่อแล้วกลับบ้าน
ฮะ
ผมมีฝาเยี่ยน
อะไร
ฟังเขา
ผู้สาวเป็นผู้สาวพยาบาลมากับป๋าเด้
อะ
ผู้สาวพยาบาลมามักกับป๋า ยอมอยู่วะให้มักอยู่วะ บ่ให้มัก
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ค่ะ
ฝันตีเลยค่ะ
ฉันตีเลย <laughs> ฉันตีเลยค่ะดิหัวข้างนอกหัวพอเพิ่น
เฮ้ย ผู้ขี่ให้เขาสิว่ามากกว่าเนาะเพราะคนเตี้ยๆดำๆเนี่ยนะ เฮ้ย
แต่ว่าไหนตีเขาตีนี่
เขาสิว่ามาเป็นหนูเนาะ
มาพูด
พี่เยาก็ไปอยู่ใครเป็นพี่เอาพี่ใหญ่พี่เยากับพี่ยุ้ยใครเป็นพี่คะ
ข้าตีเลยนะ
เยาเลยครับพี่น้องเด้อเยาเป็นใหญ่เด้อ อยู่เป็นรองครับผม
ไม่กันนะ
ของไส้ดาหมู
ฮะ
คงตั้งใจ
ของไส้ดาหมู
<laughs> ลูกโซลาเลยพี่น้องลูกโซลาเลยนี่
บอก ตั้ง
ผู้ดีก็โม
ใจ
น่ารักสาวน้อย มาพี่น้องมา สันเขากันครับพี่น้องมาเลยพี่น้องแล้วมาเลยพี่น้องแล้วโอ้ไข่ต้มปิ้งปลาทู แล้วก็ ตำบักแตงครับตำบักแตงเป็นไงจอย
เฮ็ด
เอาสั่งบ่เผ็ดได้หรอ
เสียงมันจะมันหลุด
โอ้ ซุมื้อกะ มีแต่ผมได้กินชั่ววันนี้แต่วันนี้เจ๊ยาวกินโชว์ครับผม ครับเมียครับเมียครับเมียเออ
โอ้โห โอ้ยเดี๋ยวมัน
เอาไปเออ สวัสดีคุณดู216คนนะฮะ
อ่อนหนักอ่อนหนัก
สวัสดีคนดูด้วยครับผม ไปเขียนหน้าคนไทยอยู่พี่น้อง
กล้องหนายังไง นี่มันจะแบบ อ๋อ
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี FC ท่านเลยนะฮะ
สวัสดีค่ะ เราไม่ได้กินข้าว
มันจะสิว่าอยากแกล้งมาเลยเนาะ สวัสดีคนดู226คน พี่เย้ากินข้าวอีกแล้ว <laughs> พี่เย้ากินข้าวอีกแล้ว
ปิดทับปิดทับ สองคนนี่เพิ่นไปลักกินข้าวอยู่ข้างนอกข่อยอยู่กับคนไข้ข่อยต้องไปได้กินข้าวพี่น้อง
กินอีกแล้วจ้า
ฮัลโหล
เอ้ายังบัน
เฮ็ดหยัง
เอ้า
เออมีอยู่เลยล่ะ
โอ้ยยังบัน
แมนอยู่
เสียว่าข้องามมันนี่บอก
แมนอยู่แมนอยู่
ฮะ แล้วครับผม <laughs> ข้องามย้อนเมียพี่น้องย้อนเมียโอ้ยยังไปซื้อไห้ก็ไม่ได้ใส่หรอกครับ
เส้นละ50 บาทน้ำตลาดบ่
สมัยนี้กี่พี่น้อง คันว่าท่องนี่คืออยู่ไกลจากผมแห้งนะ ผมบอกเลยว่าผม บ่มักเลยแหละคือแบบ ให้ใส่กับบ่ใส่หรอกไปตะกี้ สมัยเป็นบ่าวนะคือแม่สิซื้อให้ใส่ แบบว่ายายก็บอกว่า
มาที่หลัง มาจ้ะ
แม่ซื้อให้ใส่ว่ายายบอกว่าอย่าซื้อมันใส่เถอะเพิ่น ยายมันบ่ยั่งว่าซั่นยายว่า
เดี๋ยวไปขายบ่
ก็เลยบอกว่าจะก็เลยบอกแม่ว่าบ่ต้องซื้อดอกแม่ซั่นดอก เอาย่านข้อยเอาไปขายซั่นดอกวัยรุ่นนี่แหละ คือบ่อยากใส่นะพี่น้องแม่นซื้อมาก็บ่ใส่จังซี้นะบ่เป็นคนบ่ค่อยมักใส่ทองนี่แหละครับ
ไปมักใจได้แม่ก็ซื้อให้แต่สมัยเรียน
บัดนี้มาคบนี่ล่ะมาคบกันนี่แหละมาได้คบกันได้อยู่นำกันนี่เมียอยากให้ใส่ว่าซั่นเอาใส่ก็ใส่ซั่น
บ่ได้บ่
ว่ามันทีแรกเมียอยากให้ใส่เนาะก็ใส่ตั่วบาทแรกเมียอยากให้ใส่เด้เมียซื้อให้ใส่ เอาใส่ก็ใส่ว่าซั่นบัดนี้พอใส่แล้วบัดอยากผู้ใส่เองจะได้บาทสองเด้บัด <laughs> ได้เมียใจน้อหมายถึงหยังครับได้เมียใจน้อ ได้เมียไสน้อบ่ครับ ได้เมียได้เมียไสน้อติ
แต่เมียใจดีเนาะ
อ๋อ สวัสดี FC ทั้ง196คนนะครับผม
สิไปบอกหยังกันข้างใน
เห็นไหมพี่น้องภาพชัดป่ะพี่น้องแสงมันส่องเข้ามาบ่เนี่ย
ข้างใน
มันชัดอยู่เด้ล่ะจอย
มันมั่วไปข้างในมันจัง
พี่น้องมั่วบ่ครับเห็นชัดบ่ผมก็ว่าเห็นชัดอยู่นะ
ไม่ต้องพอลูกเขาบอกหยังก่อน มีเสียงดังอะไรที่นี่
<laughs> เอ๊ะ
โทรหาแม่ยี่หลังติดติดฮัลโหลแม่
อ่ะ เออ
อยู่สาย คือบ่ปากวะ โทรไหมโทรไหมติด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 ฮัลโหลแม่
อ่ะโทรมาโทรมา
แม่แม่เอา
เออ
พูดปะติดติด ติดติดติด
เออเออ
ฮัลโหลแม่
เออ
กูตายอีกแล้วโว้ย กูรับสายเธอติดติดโทรหาไปหาพ่อต่ำหรอกพ่อต่ำพ่อเดิมอ่ะ
เออ อ่ะโทรอ่ะโทร พอทำไม่เสียปะ
ฮัลโหลพ่อ
ครับ
กูสายพ่อจะบอก
มาแล้ว
เดี๋ยวเอาขาไปหายกินเนาะแม่อยู่ไหนๆก็พอ
ครับครับ
โอเคทำเนี่ยติดติดเอาเขาไปกินหรอกเนี่ยไป ว้ายอยู่นี่ตอนนี้ ว้ายอยู่ก็กันตอนนี้เฮ้ยเล่นเกมแล้ว
เน่ ไม่ใหญ่ถึงเสือ
เฮ้ยโทรหาอีกหรอก
โทรหาผู้ใดบัน
ติดติดติดโทรหาอยู่ ตูด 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 เอาคือเวลาสายวันเนี่ยติดติดติด โทรหาไหมติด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 
อ่า
ตูดแม่ แม่ แม่
ว่าแม่นแม่อยู่ลืมโทรศัพท์ไปบ่ ครับผมครับพี่ พี่หมูมีไหววะครับ ไปกันเลยครับ
ครับผม
ครับผมเป็นไง
แซ่บแซ่บครับ
<laughs> เจ็บเจ็บเจ็บ พี่น้องกับเขาเพิ่งมาส่งพี่น้อง กับข้าวส่งกับข้าวมาส่ง
มึงอ่ะ
น่ารักแท้ลูกสาวแม่ยุ้ยพ่อต้อม ติดตามทุกมือเลยขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องขอบคุณหลายครับ ฮ่าฮ่าน้องตลกจังห้อยว่าต้องว่าพี่น้อง
เมื่อกี้ไม่รู้เลย
ไม่เอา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 ลูก
ดูว่าฟอดีแล้ว ดูเขาเรื่องฟอดี
<laughs> เห็นไหม
มันมาแล้ว จอให้ฉันด้วยไหม ฉันไปก่อนนะ
อืม สวัสดี FC ทั้ง 200 คนครับผม
ฉันนอนก่อน
คนขายการเล่นด้วยจ้ะพี่น้อง พักผ่อนครับพักผ่อน เสียงอะไรกวนวะ เสียงอะไรเราวะ ฉันนอนก่อนวัน เสียบปะเนาะเจ๊ยาว
เดี๋ยวอยู่แต่ว่าเผ็ด
มาจ้า ลองเพลงให้ฟังแหน่เสียงตะหน่อยเพื่อน มึงที่ไหนพี่น้องยังบอกยังผู้เดียวนะ ยัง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 มันนะเอออะไรมา เอออะไร น้องคุยเก่งมากค่ะแม่นครับผมพ่อเป็นพี่น้องว่าเป็นว่าเก่งไม่ต้องห่วง
ถ้ามาแจ ถ้ามาแจก็อย่างกับพี่น้อง ทำงานด้วย ทำงาน
อะไร
เฮ้ย
เฮ้ยขี้ดื้อ
มาลำล่า FC ฟังกันเนี่ยแล้ว
มาลำลาไป FC ลงเลยเร็วมาลำลา FC เลยเร็ว
อันนี้มา เอาไม่โทรศัพท์ไม่โทรศัพท์
สมควรเลยนะ
สวัสดีครับผม
เออเอ้ย
เอามานั่งจักแม่
คนลังที่นอนอยู่มาถ่ายคลิปทำไมวะ
นี่
ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เลี่ยงเลยเลี่ยงเลยลูกเลี่ยงเลยนะ
โอ้ยสาวสาว
อ่ะผู้สาวท่าน
ครับ สาวหมอเอามาล่ำลาก่อนล่ำลาก่อน
ลำลาลำลาจะลา
ล่ำลาก่อน
ลาแล้วนะขอลาแล้วนะอีสันขอลาขออย่าพี่น้อง
จะลา
ลองแห้ง
มียาอัดมีตองให้อลานมาลำเม้งครับ เม้นไหววะ
ใคร
เม้นเนี่ยเม้นเนี่ย
เอาลองลอง
ไอ้ลูกกันนะว่ารถยนต์ไปคาเดียวนุชทองไม่เกี่ยวขอ อย่างเดียวคือไปคือกัน อย่างเดียว คือกัน คนจะใกล้จะละ คนจะใกล้จะ
ลองแห้ง
ละผู้สาวลาดิ ลาเจ้าคนได้ได้จากาเจ้าคนได้ได้
ลูกข้อลูกข้อ
จากาคำไหนคำไหนคำไหนนะ อันเด้อกระเด้อกวนคำใดคำใดก็แล้วแต่จะมีขอได้แล้วกว่าขอรักหัวพี่น้องโดนนาฝูทุกคนนะลาลาละลวนลาลาลาละลวนนะอีฝันก็ลาต้องไปแล้วอีฝันก็ลาต้องไปแล้
เอาคือว่ามีลูกข้อเอาไม่บัดลงไหม
ว
อีฉันขอลาแล้วไปแล้
ไปแล้ว อีฝันก็ลาต้องไปแล้ว
ว โอเคครับพี่น้องโอเคครับผมลาไปก่อนครับเจอกันครับผมบ๊ายบายครับผม
สวัสดีครับบ๊ายบาย